ครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ FC ของบ่าวดินนะครับ
หานี่เราฝึก กลางแล้วก็เหลาออกนะ
มื้อนี้บ่าวบอยบ่าวดินมายกเอาปลาหน่อยปลาเข็งครับ ปลาเข็งสิแล่นหลายบ่ครับมื้อนี้แดดปกติแดดแนวนี้ปลาเข็งมันสิมักเข้ามานะครับผม นานบาทแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ นาน โอ้ปลาเข็งเริ่มตัวใหญ่แล้วครับกำลังปิ้งกำลังปนแซ่บ
เป็น
ครับมาลุ้นนำกันครับ ปลาเข็งกำลังพอปิ้งครับพี่น้อง
คือบ่ระบาดบ่มี
บ่มี
ปลาเข็งกำลังพอปิ้งครับ
เอาไป
เอายับ
สุดแห้งแล้ว
ถือแล้วเด้อกับของเข็มที่สอง บ่ถือ เนี่ย
สองตัวครับพี่น้อง
โอ้
สองตัวครับ ครับผมบาทมาบาทได้บาทบอครับ
บ่ถือ
ฟังนี่ก็มาคือกันดอกงามมันมา
นี่บ่
โอ
โอ้
้
ยมัน
ถืออยู่บ่
บ่น
หลาย
จะสุง่าย จะสุง่ายดูหลายคันง่ายดูมันบ่
อยู่
สะดุ้งเขาก็มา
โอ้
ลงน้ำเพียเดียวดีเด้
มาอีกแล้วครับพี่น้อง
ซื้อมาว่ามันยาวบ่เฮ็ดจักเที่ย
ครับ <laughs> งามอยู่งามอยู่ปู ปลาเข็งปลาสลิดหน่อยครับ ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องลุ้นน้ำกันครับ โอ้พี่น้อง
โอ้
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
นี่สะดุ้งเราเส้นสามบ่
พอแล้วเส้นเครื่องหมดแล้ว
เส้นสามมัน ไป ของบ่ โอ้
สองตัวครับ
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ
โอ้้ บาทดีพี่น้องปลากระสูดหน่อยก็มีปลาสลิดหน่อยก็มีครับ ผ่านไปแล้วบ่ สองตัวผ่านไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้
ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจครับ มื้อนี้พากันมายกเบิ่งปลาหน่อยแต่ว่าปลาซิวบ่แล่นครับเมื่อวานนี่หลายแฮง มื้อนี้กลายเป็นปลาเข็ง ปลากระสูดน้อยแล้วก็ ปลาสลิดน้อยครับพี่น้อง ปลาเข็งเราก็จะเอาไปเฮ็ดปลาร้าครับ
ยกบ่ถึกมือพี่น้อง
ครับ
<laughs>
บางมื้อ
มือปลาน้อยหลายกันเฮาก็ยกปลาใหญ่
แม่ มื้อหลายมื้อบ่ครับ กินได้เบิดปลาน้อยปลาใหญ่พี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจ้แหน่เด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ พอบ่าวดินนี่มีกำลังจิตกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สู้ไปเนาะฝากช่องน้อยๆ2ช่องไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนำแหน่ YouTube นำแหน่ นะครับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนให้ลูกหลาน โอ้บาดนี้พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว ครับผม ลุ้นกันครับพี่น้องเข้าบ่ เข้าบ่ครับ
เอ้ามันออกมันออก
บ่เข้า ลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ
หึหึ
เข้าบ่พี่น้องเข้าบ่ครับ
โอ้
โอ้บาดนี้พี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ครับผม ลูกปลาสลิดลูกปลาเข็งครับ ลุ้นกันครับ ตัวหนึ่งพี่น้อง ลุ้นกันครับ เข้าบ่บ่าวบอย เข้าบ่
โอ้
โอ้ ย้อนแสงนี่เด้อครับพี่น้องครับ ลุ้นกันครับ ผ่านไปแล้วบ่าวบอยเข้าบ่บ่าวบอยโอ้เข้าอยู่ครับ ลูกปลาสลิดน้อยลูกปลาเข็งครับ เข้าบ่บ่าวบอยโอ้2ตัวครับ จั่งใดก็แล้วแต่ มื้อหมานมื้อบ่ก็ ติดตามให้กำลังจิตกำลังใจกันคือเก่าแหน่เด้อพี่น้องครับ เข้าบ่บ่าวบอยโอ้พี่น้องครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง หาอยากหากินกันไปพี่น้องผม เข้าบ่บ่าวบอยเข้าบ่ โอ
อ๋อปลา
้
บ่ทันนำ
ปลาสลิดครับพี่น้อง
บ่ทันยกบ่ทันพี่น้อง
โอ้ โอ้ ครับพี่น้องครับ โอ้
ปลาสลิดปลาสลิดครับ
ปลาสลิดครับพี่น้อง ปลาสลิดครับพี่น้องครับ ปลาสลิดครับพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับ ครับ
โอ
โอ้ยพี่น้องครับ
้ ครับผม
นี่พี่น้องครับ เอาบ่บ่บอย เอาบ่เอาบ่โอ้ปลาสลิดอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาสลิดปลาเข็งร่วมกันครับ ครับผม กันครับ เอาบ่บ่บอย <laughs> ปากกาหน่อยตัวเดียวเอาไปก็ได้
บ่
เอาบ่บอยตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งพี่น้อง
หนึ่งตัว
พี่น้องมันเด่นน้ำบ่
ย้อนแสงครับพี่น้องครับ
มาแล้วมาแล้ว
ได้บ่ได้บ่บ่บอย โอ้พี่น้องครับ
ปลาอย่างพี่น้อง
โอ้ มันครับพี่น้องครับ เสือน้ำเงินมาห้ามาบ่ฮะ โอ้ อยู่น้ำกันครับ
เขาจะขูดออกเนี่ย กล่องเลย ขูดออก
โอ้
แล้ว
สั่นๆเบิ่งบ่าวบอย โอ้มันครับพี่น้องครับมัน ครับ
หมดแล้ว
งาน เคาะน้ำให้ออก มีแสง เงาน้ำกับเงาอันนี้มัน พี่น้องเหลี่ยมตานะ
เอาสิ
โอ้ ห้าตัวหกตัวครับ
ไปกิบบ่ได้
โอ้ยอะเป็นหมู่เลยว่า
เดี๋ยวต้องงาใหม่ก่อน
นั่นนะเป็นหมู่ เออ บ่ถือ
ตัวเดียว
อย่าลงมาที่เหลือก็ เฮ็ดหยัง
ก็จะไปหา ย่าถอดที่โค ไปหาหน่อไม้
ไว้ครับ ไว้เหรอ
สามตัว
โอ้ยบักหามเลย <laughs> เป็นหลายแนว
โอ้พี่น้องครับ
โอ้ พวกผมนี่
โอ้ ปลาสลิดปลาเข็งครับพี่น้องครับ พี่น้องเพิ่นก็มาเล่นน้ำครับ <laughs> โอ้ มันมานี่แหละครับ
หาหมดมาหา
ครับมื้อนี้ก็ มาเอาปลาหน่อยครับบ่าวดินกับบ่าวบอยมากะได้ปลาสลิดปลาเข็งครับ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันขึ้นอยู่พุ่นน่ะ
มาอย่างนี้
ครับ
ปลาเข็งปลาเข็งครับ
พักกระเดือก
พี่น้องเพิ่นก็มาเล่นน้ำนำปลาก็บ่เข้าสะดุ้งหลายปานใดครับ น้องๆเพิ่นพากันมาเล่นน้ำ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้นี่มันครับมัน ครับมัน ครับ เพิ่นไป ผ่านไกลไปแล้วไกลหน้าบ่าวบอยไปเมื่อกี้เขาว่าพี่น้องเขาอยู่ โอ้
มาตัวหนึ่ง
มันไกลไป
ไกลไปครับ
นี่ตัวเดียว
ได้บ่ได้บ่ครับพี่น้อง เขาบ่โอ้ โห
แต่ว่า มันไปตอน มันลำไยอยู่เจ้าของไปต่อยอยู่หันแล้ว
ครับ
ไปพ่อมันทีหนึ่ง
ครับมาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ แดดกะฮ้อนครับพี่น้องโอ้เข้ามาบ่บ่บอยโอ้โหเข้าครับครับครับ
โอ้
นี่แน่ โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่ล่ะเด้พี่น้องครับปิ้งแซ่บๆป่นก็แซ่บเด้อครับ มื้อนี้บ่าวโจ้เฮ็ดงานครับก็เป็นแรงอกแรงใจให้พี่น้องเด้อโอ
มือฝนตก้
ยมา
ไปเมินห้องน้ำหัวแตกเว้ยเจ้าของ
ยกเบิ่งหน้าบ่าวบอย ปูนน่ะบ่
นี่เด้ยังบ่ทัน
โอ้ยเจ้าไปเฮ็ดจั่งใด
หัวแตกเจ็บจำมันนี่แล้วจะว่าหมู่บ้านบ่ได้มาติด
ซึ่งเสียไปน้ำน้ำ
มา
เสียไปน้ำน้ำ
นี่ อยู่
สามโต
แง่เข้าไปมองหันก็ได้บ่าวบอย ลองเบิ่งให้จัก3 บาท บ่าวดินกับบ่าวบอยก็สิกลับล่ะครับ
ย่าง
คันมาหนีมันก็สิไปพูนป่า
เขาบ่เขาบ่บ้าบอย
ตัวหนึ่ง พี่
ขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจจากพี่จากน้องเด้อครับพี่น้องเบิร์ดสู่หมองบอนนะครับ <laughs> ปลายัง
โอ
โอ้ยพี่น้อง้ปลาสลิดครับพี่น้อง โอ้ปลาสลิดหมูนี่ครับ สันมึงกันนะบ้าบอย โอ้ครับผมตักครับ พี่น้องปลาสลิดหมูนี่ ครับผมขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจจากพี่จากน้องพ่อแม่พี่น้องทางบ้านพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube นำเด้อครับตลอดจนนะครับพี่น้องทางไกลทางไกลทางต่างประเทศทางฝั่งลาวฝั่งไทยเฮา ที่ให้ความเมตตาเขามาเบิ่งช่องน้อยๆ2ช่องครับฮอยดินถิ่นอีสาน channel บ่าวบอยของไส้ channel ครับ
ผม
บ่าวดินขอบคุณจากใจครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับกับแม่นี่บ่าวดินก็สิเอาปลาไปคั่วนะครับไปเลือก ตัวน้อยเฮาก็สิปล่อยลงสาครับ
ไปเลือก ปล่อยลงสาน้ำ
ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงฮักแพงพี่น้องผมเบิดสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวบัดสุดท้ายก่อนปิดคลิป
มาถึง
ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องในบ้าวบอย
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ